สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึงมื้อนี้พ่อน้อยสิมา คำนวณหลักสิบเสริมเนาะครับเนาะ หลังจากที่สรุปให้แล้วก็วิเคราะห์ให้แล้ว ก็ยังบ่คักปานใดกันเนาะครับ ก็มา เสริมหลักสิบให้อีกสองสูตรเนาะครับเนาะ สำหรับ ก่อนอื่นก็ พ่อน้อยก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ รับ สูตรแรกที่จะเอามาเสริมมื้อนี้ก็ คือสูตร อ่า นี่นะครับ สูตร หลักสิบหกตัว เขาก็เอางวดที่ เลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นออก ศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ดนาะครับเนาะ เลขกลางออกห้าเจ็ด แล้วเขาก็เอาอ่า เลขหมุนครั้งที่หนึ่งแล้วก็ บวกหนึ่งคงที่นาะครับเนาะ บวกได้เท่าไหร่เขาก็นับไปตามแต้มเลยครับ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ เขาก็เอาตัวนี้มาตั้งเนาะครับเนาะตั้งไว้เขาก็เอาเลขคงที่นี่ครับเลขคงที่ สำหรับเลขคงที่นะครับ หาสีท่าให้ก่อนครับ อันนี้คือเลขคงที่นะครับเด้อนี่ เลขคงที่ เขาก็บวกไปตามนี้ครับ หลัก สิบล่างบวก หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับเนาะ บวกได้เท่าใดก็ตามนี้นะครับเนาะพ่อน้อยก็บ่อยาก บวกไปหลายเพราะว่าก็กินเวลาหลายเนาะครับเนาะ น้อยก็เฮ็ดง่ายๆเฮาก็มาเบิ่งว่ามันเข้าแบบใดบัดนี้ครับ สำหรับเลขล่าง หลักสิบที่เอามาเสริมมื้อนี้ก็ นี่ครับมันก็เดินเข้าหลักสิบเนาะนี่เดินเข้าหลักสิบ งวดต่อมา งวดต่อมามันก็ได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เลขศูนย์ อ่าก็เข้าหลักสิบนะครับเนาะนี่หลัก สิบก็สูตรเฮาก็เดินต่อนะครับ สูตรปักหลักสิบหกตัว ชุดเสริม วันงวดต่อมา งวดต่อมาเลขเด่นเฮาก็ได้ อ่า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าเลขหลักสิบก็เข้าเลขหนึ่งเนาะครับเนาะมันก็เดิน อ่า งวดต่อมาออกหนึ่งศูนย์ อ่าเลข หลักสิบเฮาปักหลักสิบเดินต่อ งวดต่อมาอีกนะครับเนาะงวดต่อมาอีก อ่าเลขล่างออกห้าแปด อ่าสำหรับสูตรของเฮาก็ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับเนาะ อ่า ออกห้าแปด คือหลักสิบ อ่าเลขปักหลักสิบล่างเฮาก็มีครับเลขห้าครับนี่ เลขห้าเดินต่อครับเดินต่อ งวดต่อมาอีกเนาะครับเนาะ บวกกันได้ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับเนาะ เลข เลขล่างออก ศูนย์เก้านะครับเนาะออกศูนย์เก้าผมลืมท่าอันนี้เนาะ ออกศูนย์เก้า หลักสิบ อ่าศูนย์เท่ากับมีครับนี่ เดินต่ออีกครับนี่เลขศูนย์ ออกศูนย์เก้าเนาะ บัดนี้หวดต่อมาอีกครับหวดต่อมาอีก กับบวก กันได้แล้วครับเนาะนี่ แปดมันก็เท่ากับเก้าก็ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ อ่าเลขล่างหวดต่อมาก็ออกศูนย์หกนะครับเนาะออกศูนย์หก อ่าเลขหลักสิบก็คือเลขศูนย์ อ่าเลขปักหลักเข้ากับมาอีกคือเก่าครับนี่เดินเดินต่อครับอ่าเลขศูนย์ เลขศูนย์เดินเข้าหลักสิบ หวดต่อมาอีกครับบัดนี้หวดต่อมา สำหรับ อ่าเจ็ดบวกหนึ่งก็เท่ากับแปดนะครับเนาะเท่ากับแปด อ่าเขาก็นับแปดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามครับเนาะ เลขล่างหวดต่อมาออกศูนย์สอง อ่าเลขหลักสิบก็คือเลขศูนย์เลขปักหลักเขาก็เดินต่ออีกครับเนี่ยเลขศูนย์ ครับ เลขศูนย์เดินต่อ หวดต่อมาอีกนะครับเนาะหวดต่อมาอีก อ่า เจ็ดบวกหนึ่งก็เท่ากับแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม เลขล่างงวดล่าสุดออกเก้าสองนะครับเนาะ ออกเก้าสอง หลักสิบล่างก็คือเลขเก้านะครับเนาะ สูตรปักหลักเข้าก็เดินต่ออีกครับนี่ เดินต่ออีกก็คือเลขเก้านะครับเนาะเก้าออกออกเก้าสอง นี่ครับ ปนี้เลข เด่นปักหลักสิบ ล่างเข้า สำหรับสูตรนี้ก็ได้เก้า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับเนาะสำหรับงวด วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะสำหรับสูตรนี้ เพิ่งเพิ่นว่าสีเดินต่ออีกว่าครับ เพราะว่าผมก็ว่า มันสิเดินแบบ จังไรล่ะมา มันสิมักเขาอยู่ซื่อนี่นะครับเนาะสังเกตเบิ่งมันสิเขาบ่อย เลาะแถวนี้เนาะ แถวนี้ก็แวกมาสองเทีย แวกมาสองเทีย ปักหลักสิบล่างครับสำหรับสูตรแรก สำหรับมื้อนี้ มีสองสูตรที่มาลงให้เบิ่งครับสองสูตร มื้อนี้ ผู้ใดว่าแคปหน้าจอแคปได้ครับผู้ใด อยากได้สูตรนี้ เอาไว้ไปคำนวณ คือแคปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับสูตรนี้เอาเบิ่งสูตรที่สองต่อครับบัดนี้เบิ่งสูตรที่สอง ต่อในคลิปนี้นะ สำหรับ สูตรที่สองสูตรเสริม สูตรนี้ก็คือ เขาก็เอา เอางวดที่ออก แปดแปดศูนย์หนึ่งหาเก้านะครับเนาะเลขล่างออกเก้าสองครับงวดแรกของปีเลยครับ อ่า แล้วก็เลขครั้งที่สามห้า สองเก้านะครับเนาะแล้วก็ เลขครั้งที่สี่หนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็บวกสองคงที่นะครับ ได้อะไรครับก็มาบวกสามนับไปสามสี่ห้ามาหอดห้านี่ก็บวกสอง บวกเลขสองครับ บวกเลขสอง บวกสองแล้วก็เท่ากับเจ็ดเจ็ดแต่ก็มาบวกสอง อ่าเลข บวกสองแล้วก็เท่ากับเก้าเก้าศูนย์นับแบบนี้ครับนี่ นี่ครับ ทุกงวดเลยครับอ่าที่เป็นแบบนี้ มานี่ก็ เข้ากับบวกกันเรื่อยๆเลยครับนี่นี่คือเลขคงที่อีกแล้วครับนี่ คือเลขคงที่เลยครับเด้อนี่ พ่อน้อยก็เวลากับหลายอ่ามาเฮ็ดค่ำๆเนาะ มื้อนี้ก็ไปเฮ็ดงานเบิดมือครับมื้อนี้ก็ได้ กลับมาค่ำๆ ได้เท่าใดก็บวกไปเลยครับสำหรับสูตรนี้ก็ได้ อ่าลงท้ายด้วยสามนะครับเขาก็นับสามสี่ห้าห้าบวกสองเป็นเจ็ดเจ็ดบวกอีกสองเป็นเก้าเก้าศูนย์นะครับเลข อ่าล่างงวดตะออกสามศูนย์นะครับเนาะออกสามศูนย์ เลขหลักสิบเข้าเขาเลขสามนะครับเนาะ ปักหลัก สิบ ก็คือเลขสาม นะครับ อ่าชุดนี้เป็นชุดเสริมหลักสิบให้นะครับเด้อ เอฟ ซี เพิ่มความมั่นใจอีก หน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะ อ่างวดต่อมาอีก ได้สี่ห้าหก แปดศูนย์หนึ่ง เลขล่างออกห้าเจ็ดนะครับเนาะเลขล่างออกห้าเจ็ดหลักสิบก็คือเลขห้า เลขปักหลักเข้ากับมาเดินต่ออีกครับ เดินต่ออีก งวดต่อมาอีกครับ บวกกันได้แปดเก้าศูนย์ สองสี่ห้า เลขล่างออกศูนย์เจ็ดนะครับ เลขล่างออกศูนย์เจ็ด หลักสิบก็คือเลขศูนย์ สูตรปักหลักเข้ากับเดินต่อครับเดินต่อเดินดีครับ งวดต่อมาอีกครับ บวกกันได้เก้าศูนย์หนึ่ง สามห้าหก เลขล่างออกศูนย์สามนะครับเนาะออกศูนย์สาม เลขหลักสิบก็คือเลขศูนย์นะครับเนาะเลขหลักศูนย์ อ่าเลขปักหลักเข้ากับเดินต่ออีกครับนี่ เดินต่ออีก ครับหวดต่อมาอีก เลขกลางออกหนึ่งศูนย์นะครับเนาะ อ่าเลขที่เข้าบวกได้ก็ ศูนย์หนึ่งสองสี่หกเจ็ดอ่าเลขหลักสิบก็คือเลขหนึ่งนะครับ สูตรปักหลักเข้ากับเลขหนึ่งก็เดินต่ออีกครับ เลขหนึ่งเดินต่อเข้าหลักสิบ งวดต่อมาอีกครับ บวกกันได้หนึ่งสองสามสี่ อ่ะหนึ่งสองสามห้าเจ็ดแปด เลขล่างออกห้าแปดนะครับเนาะ เลขล่างออกห้าแปด หลักสิบ เลขล่างก็คือเลขห้าครับ เลข ห้า สูตรปักหลักเข้าก็เดินต่อยครับ เลขห้า ตัวนี้เขาเริ่มเขาตั้งปีใหม่แล้วครับเนาะ งวดต่อมาอีกครับนี่ออก อ่าศูนย์เก้าสูตรปักหลักเข้ากับสามสี่ห้า เจ็ดเก้าศูนย์ หลักสิบก็คือ อ่าเลขศูนย์นะครับเนาะ สูตรปักหลักเข้ากับเดินต่อครับนี่เลขศูนย์ มีเลขศูนย์นะครับนี่ อ่า หลักสิบล่างเดินต่อ วันนี้ งวดต่อมาอีกนะครับได้บวกกัน ได้แปดเก้าศูนย์ สองสี่ห้า เลขล่างออกศูนย์หกนะครับออกศูนย์หกเลขหลักสิบก็คือเลขศูนย์ครับ เลขศูนย์ปักหลักเข้ากับมาขึ้นกันครับ จุดปักหลักเราก็มาเหมือนกัน นะครับ งวดต่อมาอีกครับบัดนี้ บวกกันได้ ศูนย์หนึ่งสองสี่หกเจ็ด เลขล่างออก ศูนย์สองนะครับเนาะออกศูนย์สองหลักสิบล่างก็คือเลขศูนย์ครับ สูตรปักหลักเข้ากับเดินต่ออีกครับนี่เดินต่ออีก สูตรปักหลักเราเดินต่อ เดินต่อเนื่องครับบานี้ งวดต่อมาเนาะครับเนาะงวดต่อมา อ่าบวกกันได้งวดล่าสุดเนาะ สาม สี่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์ เลขล่างออกเก้าสองนะครับออกเก้าสอง อ่าเลขหลักสิบก็คือเลขเก้านะครับอ่าหลักสิบเราก็เดินต่อครับนี่จุดปักหลัก สิบล่างเราเดินต่อครับ วันนี้งวด ประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะ สำหรับ ตัวเด่น ปักหลักสิบเรา ก็ได้ หกเจ็ดแปดศูนย์สองสามนะครับหกเจ็ดแปดศูนย์สองสาม สำหรับสูตรนี้ มาได้แคป หน้าจอก็แคปเด้อ เอฟ ซี ก็ได้ ผู้ใดอยากได้สูตรนี้ก็ได้อ่าแคปกันเลยครับ เพื่อที่แคปกันเรียบร้อยแล้วครับเนาะบาทนี้ แคปกันเรียบร้อยแล้ว ผมก็ที่นำมาเทียบกันนะครับเนาะ กับสูตรนี้ สำหรับงวดล่าสุด ที่เฮาคำนวณไว้เนาะครับเนาะ ก็คือ สูตร บ่ตรงกล้องนะครับเนาะ ไม่ นี่นะครับ นี่อีกสูตรหนึ่งนี่อีกสูตรหนึ่งนะครับเด้อ มีสองสูตรครับเทียบกันว่ามันส้นกันตัวใดครับ ตัวนี้ได้ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ตัวนี้ หกเจ็ดแปดศูนย์สองสาม มันสิส้นกันที่ ศูนย์สองสามนะครับศูนย์สองสาม ส้นกันที่ศูนย์สองสามครับสำหรับสองสูตรนี้ครับ ส้นกันที่ศูนย์สองสาม เมื่อส้นกันกับศูนย์สองสาม ก็ ผมก็ยังมีความมั่นใจอยู่ครับว่าเอ่อ ก็มีเลขศูนย์นี่ครับ ที่ไม้มันปั้นหมอไว้ครับ เลขศูนย์ก็มา มันก็อยู่ใกล้เคียงกันคือเก่าครับนี่ระหว่างมันออกเลขเก้าไปแล้วเลขเก้ากับเลขศูนย์ก็อยู่ใกล้เคียงกันอยู่แถวที่เคยเดินดีๆครับนี่ ผมก็คิดว่า อ่า เลขเก้ากับเลขศูนย์กับส่วนมากเลขมันจะบ่ออกอยู่ไกลกันครับนี่จังศูนย์นี่กัน มันสิว่าอยู่ไกลกันครับนี่ ที่เฉียงเฉียงกันมากแบบนี้ แต่ว่า อ่า งวดของสูตรนี่ก็เดินเข้ามาสองตัว ที่จริงก็เดินเข้ามาสองตัวสองงวดแล้วครับนี่ ศูนย์สองครับนี่ศูนย์สอง ตรงๆครับนี่ศูนย์สอง สำหรับสูตรนี้ แล้วก็มาเก้าสองอีกครับนี่เก้าสองนี่ เอาเลขสองเดินอยู่ซื้อเลขสามพอดีนะครับนี่ ถ้าสังเกตดีๆ ถ้ามันโตลงมานี่ครับก็คือเลขสามนะครับเนาะ ถ้า ถ้ามันที่เป็น มาครบก็ ถ้ามันลงตัวลงมานี่ก็คือเลขศูนย์ครับ อ่าก็ศูนย์สามเต็มๆแล้วครับนี่ อ่า อันนี้ก็คือเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะพ่อน้อยก็เว้าน่วหัวมวนไปสั่นละครับ อ่าผู้ใดที่ นำ ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมดีๆนะครับเนาะอ่าตัวเลขก็เป็นการคำนวณย้อนหลังทาง สถิติเท่านั้นเนาะว่าสามารถการันตีได้ว่ามันสิออกหรือมันสิลดอันนี้พ่อน้อยก็ว่าสามารถการันตีได้ อ่า สำหรับอ่าคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีทุกคนนะครับเนาะ สำหรับอ่า คลิปนี้ก็พ่อน้อยก็ว่า มาส้นกันที่ หลักสิบที่พ่อน้อย เฮ็ดไว้นะครับเนาะก็คือ เลขเด่น สองตัวมาตัวหนึ่งคือเก้ากับศูนย์แต่ว่าพ่อน้อยให้ดับเลขเก้า อ่าเหลือเลขศูนย์ตัวเดียวครับ ก็ส้นกัน กับหลักสิบ อ่าที่จริงก็มีทั้งเก้าทั้งศูนย์นะครับเนาะนี่นี่ทั้งเก้าทั้งศูนย์ แต่ว่าสูตร อ่าอีกสูตรหนึ่ง อ่าสูตรสูตรนี้นะครับเนาะสูตรนี้เลขเก้าว่ามีครับมีแต่เลขศูนย์ครับเนี่ยมีแต่เลขศูนย์ตัวเดียวผมก็เลยว่าโอ้ มีความมั่นใจ อยู่ครับว่าเลขศูนย์สีมาอยู่ครับ เพราะว่าเลขเก้าก็มีครับสำหรับสูตรนี้ก็เดินดีครับตั้งแต่ ปีใหม่ครับ งวดที่สองของ หลังปีใหม่มาเลยครับนี่ก็เดินดีครับเนี่ยเดินดี สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดี สำหรับงวดนี้นะครับเนาะเดี๋ยว คลิปหน้าพ่อน้อยกะสีมาเสริมหลักหน่วยให้อีกครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ